สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงฉวากเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซื้อตั๋วนะครับ
โอเคเดี๋ยวให้ไกด์ตันนำทางไปเลยครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ตรงไหนจำได้เปล่า จำได้ก็ไปเลยไปเลยไปเลย
ป้าวิ่งตามมานะ ระวังสะดุดด้วย มาวิ่งในนี้วิ่งในร่มเนี่ย ถึงยัง ไปอีกเหรอ โอ้ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับไกด์ตัน
เหนื่อย
ไง เราไปซื้อตั๋วกัน
โอเค แกะเลยนะ
ตอนนี้เราก็สแกนไทยชนะก่อน เช็คอินก่อน ไหนไหนไปวัดความสูงซิ สูงเท่าไหร่แล้ว เฮ้ย อ๋อสูงรองเท้าด้วย
เสียตังค์ไหมอะ
ผู้ใหญ่30 บาท เด็ก10 บาท
ป้าน้องตาเสียตังค์ไหม
เดี๋ยวครับ
เอา
โอ้ผู้ใหญ่2เด็ก1ครับ
นะ
โอเค ไปเราไปชมบึงฉวากกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ลูกของว่าเป็นลูกของมังกร เพราะว่าเพราะมังกรอยู่ที่ศาลหลักเมืองเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเขามี ชื่อเขามาตีเล่นดนตรีด้วย
ไปดูจระเข้ก่อนเหรอ
หืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจระเข้กันก่อน
จระเข้คืออันไหนอะ
อยู่ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวค่อยเดินวนกลับออกมา
แล้วอันเนี้ย
ว่านี่เป็นปลาเดี๋ยวเดินกลับออกมา
ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับช่วงนี้โควิดก็ แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เงียบเหงามาก
แล้วน้องตันอยากป้อนน้องตาครับ แล้วน้องตัน
10 บาท
10 บาทเดี๋ยวเราตั้ง10 บาทหยอดก่อนนะครับ มันมีไหมในนั้นนะ เดี๋ยวดูนะ
นี่
นี่ไงคะเขาบอกให้เขย่าขวดก่อน
อ๋อ ขวดไหนก็ได้ อ่ะ น้ำตาลอ่ะหยอดก่อนนะ10 บาท
เขาอยากไป
หยอดอ่ะ
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูเลย
เอาไป ครับกัน
นี่มันมารอแล้ว เอายังเอายัง
อายังป้อนนมปลาครับอายืดลงไป
นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้ป้อนนมปลาคาร์ฟ
ใช่
ดูซิว่าจะทำสำเร็จไหมหรือจะ กล้ากลัวๆอยู่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาปฏิบัติภารกิจ ป้อนนมปลาครับบ๊อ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 บ
โอ้ดูดิมันมารอกินกันใหญ่เลยอ่ะ
โอ้สีมันสดมากเลย อ่ะป้อนสักที
อ่ะมามามา นั่นแหละนั่นแหละ
ว้า
โอ
<laughs>
้
หางกระเด็นสิ
อ่ะลงไปอีก
เอาลงไปอีกต้องเอาลงไปอีกให้โดนปากมันเออ
โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มันก็โดดเป็นเนาะ
เออ
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
อ่ะ
ไอ้ปวดตกอ่ะ
ไม่ตกไม่ตก <laughs>
เป็นไงบ้างครับป้อนนมปลาครับ
เป็นไงครับมันดูดิมันดูดมา เหมือนเวลา
สนุกไหมสนุกไหม
เหมือนเวลาตันดูดขวดเลยอ่ะ
กวนตกอ่ะ
<laughs>
หมดแล้วมั้ง
มันไม่ตกหมาจับอยู่ยัง
หมดยัง
เอ้ย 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 มา
ปลาคาร์ฟพวกนี้มันไม่โตหรอ
มันน่าจะเป็นสายพันธุ์มันไหม
เพราะเห็นมันเลี้ยงเยอะอ่ะ
แล้วก็บ่อมันด้วยขนาดของบ่อด้วยขนาดของบ่อก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของปลาด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะหล่นแล้ว
หรอ โอเคหมดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราไปหา เราไปหาที่ล้างมือกันก่อน
แล้วตอนนี้พอดีเรา มารอบแสดงจระเข้พอดีตอนนี้เราต้องรีบไปเพราะว่า เหมือนกับว่าเริ่มตอนนี้คือเริ่มการแสดงกันแล้วครับ นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปทันเร็ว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 วิ่ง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 
อันตรายนะพลั้งพลาดแขนขาดแน่นอน
พอดีเลย เป็นไงบ้างวิ่งมาเหนื่อยไหม
ฉากนี้แหละครับเคยโด่งดังทาง YouTube มาแล้วครับแขกผู้มีเกียรติเคยเห็นทาง
ได้
YouTube มาหรือยัง ผมจะเล่าให้ฟังครับหลายปีขึ้นหลังมาแล้วครับทาง YouTube มีนักแสดงท่านหนึ่งครับบ้าบินเหมือนคุณหมอของเราไม่มีผิดเพี้ยนไอ้คนนั้นมันรีบร้อนประการใดไม่ทราบไม่รู้ว่าจระเข้พร้อมหรือไม่พร้อมเพราะเขาจะล้วงเข้าไปครับไม่รู้ว่าน้ำหยดหรือเหงื่อย้อยครับจระเข้ตกใจครับปับลงมาน้ำไปครับเปล่าๆครับทีนี้ปิดแขนนักแสดงท่านนั้นแล้วบินไปบินมาแขนนี่ห้อยลงเลงลงเลงลงเลงเลือดไหลข้อศอกหยดติ้งติ้งติ้งครับฉากนี้นะครับฉากนี้ครับจับตาชม
ระวังระวัง
อะไรเป็นอะไรบ้าเป็นอะไรอีกอะ
ไอ้แค่เอางับไปพูดทำไมอย่างนั้นวะน่ะ
เขายังไม่เคยเห็นก็มีคุณหมอเป็นหลายปีขึ้นหลังมาแล้วทาง YouTube อ่ะ
เขาเคยเห็นกันหมดแล้วเขามีโทรศัพท์กันทั้งนั้นน่ะ
ไม่เชื่อถามพี่เขาเลยเอาถามพี่เขาเลยเอาพี่เสื้อขาวเลยนะถามพี่เสื้อขาวเลยเอา
เคยเห็นจระเข้งับแขนกันหรือยังครับ
ยัง
อยากเห็นอยู่
อ๋ออยากเห็นอยู่บึงฉวากจัดไปหมอจัดไปแบบว่าเอาล้วงเข้าไปมันงับปั๊บพอแขนขาดปุ๊บเหลืออยู่แขนข้างเดียวได้เป็นกระบี่มือหนึ่งสุดยอดของเมืองไทยเลยนะ เอา เคาะล่างเคาะบนครับหาที่หาทางหาโอกาสหาจังหวะกระสบอลครับอาปากวิทอาปากขึ้นมาอีกหน่อยใจเย็นๆนะจ๊ะน้องเชอรี่จะกัดจะงับเขานะรีบกดชัตเตอร์กันเลยนะครับ เคาะล่างเคาะบนครับหาที่หาทางหาโอกาสหาจังหวะกระสกรเอาละครับได้ที่ได้ทางได้โอกาสได้จังหวะครับตัดสินใจใหม่กัน
อยู่บ้านว่าแต่ก็ชอบ
เอายังเหรอ
เล่นโชว์แสดงจระเข้นี่แหละ
ยังไม่พร้อม
โอ้เหรอ
ถ้าพร้อมก็บอกด้วยนะ เห็นคุณพี่เขาตั้งกล้องนานก็ปวดแขนไงยกตั้งนานนะเนี่ยไม่กลัวคนจักแร้โผล่แขนเลยนะหาที่หาทางพูดเล่นพูดเล่นไม่ต้องไปหุบขนาดนั้นหรอกได้ที่ได้ทางได้โอกาสได้จังหวะตัดสินใจใหม่ ค่อยๆคืบคลานนะครับระวังหมอขาเปิดปากออกไปแล้วโอ้แล้วลงโบกไม้โบกมือเอาไปไป งับยังไง โอ้โหสุดยอด very good very good นะครับผิดพลาดประการใดครับขอโทษขออภัยไว้ในตรงที่นี้ด้วย
นี่ดูแป๊บเดียวเอง
ใช่เพราะว่าเรามาช้า
นะฮะการิยาท่าทางแสดง
เรามาเขาแสดงไปสักพักหนึ่งแล้ว
ผมถ้าเจอกันใหม่ในรอบนี้ต้องขอกล่าว
เดี๋ยวเราไปดูปลาต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูปลาเสร็จก็น่าจะ
น้องตาเขามีแสดงจระเข้น้องตาโชว์เป็น
เอาละ ก็คือหมายถึงว่าจะโชว์จระเข้เองใช่ไหม
โชว์จระเข้ปลอมนะ
<laughs> โอเค
ที่มันอ้าปากอยู่
ไปเดี๋ยวน้องตาลจะไปโชว์ให้จระเข้งับหัวนะครับ
ไม่
ใช่ไหม
ไม่
อ้าวแล้วจะโชว์อะไรอ่ะ
ก็เหมือนเขาที่เขาโชว์ที่มันไม่งับสวนแต่ว่าเขาตกใจก็แค่เสียงตุ้มอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคป่ะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคเดี๋ยวตันตันจะ ไปโชว์จระเข้เหมือน พี่หมอจระเข้เมื่อกี้นะครับ โดยการที่ว่าเอา โดยการที่ว่าอะไรนะเอาหัวเข้าไปเหรอ เอาหัวเข้าไปเหรอ
อะไรจริง
เอามือเหรออ่ะมือ
เอามือ
<laughs>
ครับท่านผู้ชมต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะ คุณหมอตันจะโชว์เอาหัวเข้าไปในปากจระเข้นะครับดูว่าจะงับหรือไม่อ้าวหนึ่งสองสาม บ๊ายบายบ๊ายบายด้วยเนี่ยบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะโชว์
อ๋อโอเคครับต่อไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณหมอตันตันนะครับจะโชว์เอามือหรือว่าเอามือเอามือหรืออะไร อ๋อเดี๋ยวจะจุ๊บจระเข้ใช่ไหมโอเคครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ โชว์นะครับหนึ่งสองสาม จุ๊บ เดี๋ยวเรามาอยู่ที่อควาเรียมนะครับอาคารหนึ่ง อาคารแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับหลังที่หนึ่งโอเค โอเคเราใส่แมสแล้วเนาะว่า โอ้ ปลาสวยมากเลย
แต่ปลาสิงโตห้ามลงไปนะเพราะว่ามัน
ปลาสิงโตก็ไอตัวนี้
ใช่มันจะร้ายแรงมาก
อ๋ออันนี้ปลาสลิดหินทะเลเหลืองปากยาวตัวนี้
แต่ปลาตัวนี้มัน ร้ายแรงมากเลยนะ
โอเคงั้นเราไปทางเข้าตรงนู้น
โอ้ อันนี้ปลาอะไรไม่รู้
โอ้ ปลาสวยมากอ่ะ สีสดมาก โอ้ ปลาอะไรวะ
คิดว่ากดได้เนี่ย
ปลาหมอเลิฟ
นกแก้วเลย
อ๋อ เหมือนระเบิดอย่างเงี้ยป่ะ อันนี้ ปลาตาเหลือกจริงเหรอ
มีตามันเหลือง
ตาเหลือกจริงนะดูดิ ตามันถลนนะ
ตา
อันนี้ปลา น้ำเงินเหรอ
ดูคล้ายๆปลาไก่
เออก็เข้าใจว่าปลากาย อันนี้เป็นปลา เนื้ออ่อน โอ้ปลาเนื้ออ่อนนี่อร่อยนะ <laughs> อันนี้ปลาน่าจะปลาตัวใช่ใช่เฮ้ย ปลากดถูกละ เหมือนตัวข้างนอกใช่ไหม ปลาอะไรนะ
จระเข้ โอเคใช่ alligator
โอ้เก่งฮะไป เฮ้ย อันนี้ปลากดเออเหมือนเดิมเลย ปลาตัวนี้สวยดิ ปลายี่สบไทย
เอาไปทำลูกชิ้นปลาเหรอ
ไหน เฮ้ยตัวนี้มันสีดำมากเลย เอ๊ะปลาอะไรอ่ะ ปลากดดำ อ๋อปลากดดำครับ ต่อไปเป็นปลา กระสง ปลากระสง เฮ้ยดูมันว่ายเป็นทางเดียวกันเลยดูดิ เห็นไหมมันว่ายเป็นทางเดียวกัน อันนี้ เฮ้ยช่อนงูเห่าน่ากลัว สิ
ปลาอันนี้ก็ไอ้นี่เนี่ยปลาอันนี้ปลาอะไรอ่ะจะโด
ปลาชะโด
ปลาชะโดอัน นี้ร้ายแรงนะ
อันนี้ ปลาขาวดำ
ปลากดทอง ปลากดทอง
วันนี้ปลาแรดเผือก ดูมันขาวขาว อันนี้ตะเพียนเผือก
อันนี้ตัวดำ
ตัวดำๆ
ว่ามันหลบตรงนี้ ไป โอ้สวย
อะไรเนี่ย ปลาอะไรอ่ะ
ยกได้
ปลากายทำลูกชิ้นอร่อยมาก
ปลากาย อันนี้ ปลาแค้วัว ปลาแค้วัวหน้าตาเหมือนวัวเหรอ เฮ้ยปลานี้สวยปลานิโม่เหรอ สวยไหม
มาดูลูกจระเข้สิ
อันนี้ลูกจระเข้อันนี้มันน่าจะตายลูกแล้วเขาสตาร์ฟมันไว้ให้เราดู
ทำไมลูกจระเข้ตายอ่ะ
มันก็เสียชีวิตได้อันนี้เขาดองไว้ โอ้ ตัวใหญ่มาก นี่อุโมงค์ปลา อันนี้อุโมงค์ปลานะครับเห็นไหม เฮ้ยเหมือนมันอยู่มันใกล้ๆเราอ่ะ โอ้ โอ้ อันนี้ก็เป็นตู้ปลาเหมือนเดิม แต่อยู่อีกคนละด้าน โอเค เดี๋ยวเราออกแล้วนะครับ เหนื่อยหรือยังครับ
ยังเลยอะไรกันอ่ะ
ยังไม่เหนื่อยเหรอ ป้ากับม้าเหนื่อยแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปดูซิว่าข้างนอกมีอะไร ไม่มีแล้วหรอ งั้นต่อไปเราก็จะไปที่พักกันแล้วใช่ไหม
โอ้น้ำพุสวยมากเลย ก็เจอมังกรอีกหนึ่งตัวด้วย วันนี้ไกด์เราเริ่มวันนี้ไกด์เราเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับเริ่มร้อน ไปเดี๋ยวเรากลับกันแล้ว
ไม่ได้
ตอนนี้ไกด์ของเราก็ อันนี้ไงบีบได้แหละ วันนี้ไกด์ของเราก็เหนื่อยแล้วฮะแล้วก็มาเพิ่มพลังด้วยไอศครีมกันนิดนึง แล้วก็ อร่อยไหมครับ สดชื่นไหม สดชื่นขึ้นเยอะเลยเหรอ หน้าแดงมาเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวให้ไกด์เราเติมพลังก่อนนะครับบ๊ายบาย